ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์สิทธิชัยจีนวงศ์นะครับเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และระบบควบคุมอัตโนมัตินะครับอยู่ที่ ราชมงคลล้านนาเชียงรายนะครับผมได้เข้าร่วมกับโครงการอพสทเนี่ยในปีที่ผ่านมานี่ทำโครงการในเรื่องของการศึกษาสภาพแวดล้อมการเจริญเติบโตของน้อยหน่าเครือครับผม จากการที่ได้ทำการพูดคุยกับทางสำนักงานวิจัยเกษตรลำปางโดยผอ.ดร.มาลีนะครับก็ได้ทำการพูดคุยกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางสำนักงานวิจัยเกษตรเกษตรลำปางภายใต้โครงการอพสทเนี่ยได้มีการศึกษาในเรื่องของต้นน้อยหนาเครือนะครับค้นพบว่า ต้นน้อยหนาเครือเนี่ย ค่อนข้างที่จะขึ้นอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะครับไม่ค่อยมีคนเข้าไปสำรวจดูว่าการเจริญเติบโตของต้นน้อยหนาเครือเนี่ยมันเติบโตขึ้นมาอย่างไรนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเอามาทำการเพาะพันธุ์หรือขยายพันธุ์เพื่อทำการอนุรักษ์มันไว้นะครับ ทางผมเนี่ยก็เลยได้เสนอกับทางสำนักงานวิจัยเกษตรลำปางเพื่อที่จะเข้าไปในพื้นที่สำรวจเพื่อที่จะศึกษาตัวสภาพแวดล้อมการเจริญเติบโตของต้นน้อยหนาเครือนะครับว่ามีสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยการศึกษาเนี่ยก็คือดูเรื่องของอุณหภูมิความชื้นสัมผัสในอากาศนะครับแล้วก็ดูเรื่องของ แร่ธาตุอาหารในดินความสมบูรณ์ของดินของต้นน้อยหนาเครือที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติครับผม
ค่ะก็คือว่าน้อยหน่าเครือนะคะก็คือเป็นพืชหนึ่งในพืชอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะแล้วก็คณะวิชาการของอพสทได้ทำการสำรวจทั่วภาคเหนือของประเทศไทยแล้วก็ได้เก็บพันธุกรรมไว้ที่สถาบันวิจัยค่ะเราก็เลยเอาพันธุกรรมที่คณะวิชาการของอพสททำการปลูกลงแปลงเพื่อศึกษาในเรื่องของลักษณะทางพฤกษศาสตร์การเจริญเติบโตค่ะ สิ่งที่เราทำก็คือเป็นการเรื่องของการปลูกรักษานะคะปลูกรักษาพันธุกรรมซึ่งณปัจจุบันเราปลูกรักษาพันธุกรรมนะคะอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย ต้นนะคะทำเป็นแปลงแล้วก็ศึกษาในเรื่องของการเขตกรรมนะคะแล้วก็ศึกษาในเรื่องลักษณะทางพฤกษศาสตร์การเจริญเติบโต เอาไปศึกษาในเรื่องของสารสำคัญนะคะเพราะว่าจริงๆน้อยหน่าเครือนะคะมันมีสารที่ใช้เป็นยานะคะก็เรากำลังจะทำโครงการนะคะคิดว่าน่าจะเริ่มในปีหกหกเนี่ยค่ะ
ภาพรวมที่ ได้ดำเนินการไปในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมก็ได้พยายามที่จะประสานกับทางชุมชนต่างๆในพื้นที่ที่เราพอจะได้ข้อมูลมาจากทางสำนักงานวิจัยเกษตรลำปางนะครับ ว่า มีพื้นที่ไหนบ้างที่เคยสำรวจแล้วค้นพบเจอต้นน้อยหน่าเครืออยู่นะครับ อย่างเช่นหมู่บ้านห้วยน้ำกลืน อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ได้ติดต่อประสานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องมือวัดเกี่ยวกับพวกสภาพอากาศต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องมือวัดสภาพสภาพความสมบูรณ์ของดิน วัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างในดินความชื้น แล้วก็ตัวค่าแร่ธาตุในดินประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ติดต่อกับทางหมู่บ้าน ทางผู้ผู้นำชุมชนนะครับ แล้วก็เข้าพื้นที่ไปสำรวจนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วต้นน้อยหนาเครือเนี่ยก็จะอยู่ในป่าค่อนข้างลึกอยู่นะครับ เราก็เข้าไปแล้วเราก็ไปเก็บข้อมูลเฉพาะที่หน้างานตรงนั้นนะครับ มาก็ค้นพบน้อยหนาเครือในในทั้งหมดที่ลงพื้นที่ไปประมาณ ห้า พื้นที่เนี่ยได้แก่ หมู่บ้านห้วยน้ำกลืนนะครับอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย หมู่บ้านป่าเมี่ยงหลวงขอดที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ แม่ริมเชียงใหม่ แล้วก็ที่อุทยานดอยภูคานะครับ ทั้งหมดก็ค้นพบต้นน้อยหนาเครือที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติในป่าเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบสอง ต้นด้วยกันนะครับ
การดำเนินงานในเรื่องของน้อยหน่าเครือนะคะ ก็จะเป็นการต่อยอดนะคะของของอพสทส่วนกลางก็คือว่าเรานำมาปลูกรักษานะคะ ณ ปัจจุบันนะคะเราก็นำสายต้นนะคะที่ปลูกรักษาไว้ที่สถาบันวิจัยประมาณ สองพันสองร้อย ต้นนะคะ แล้วเราก็เอามาศึกษาในเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะ การปรับตัวที่มันจะเข้ากับสภาพแวดล้อมของจังหวัดลำปางนะคะ แล้วก็เราก็จะมีการศึกษาในเรื่องของผลของน้อยหน่าเครือนะคะ ว่าสามารถที่จะเอาไปทำยานะคะ ทางด้านเภสัชวิทยาหรือว่าทางอาหารนะคะ โภชนะเภสัชอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าแปรรูปเป็นอาหารอื่นๆได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ เราดูการปรับตัวนะคะ เพราะว่าน้อยหน่าเครือเนี่ยส่วนมากที่เราเก็บมามันขึ้นในพื้นที่สูง ซึ่งเย็นนะคะ แล้วลำปางนะคะมันเป็นพื้นที่ที่ร้อนนะคะ เราก็เห็นความแตกต่างมากเลยค่ะ ก็คือว่าตอนไปปลูกลงไปนะคะ มันก็จะมีทั้งโรคที่เห็นชัดนะคะ มีโรคใบจุดเยอะมากนะคะ ส่วนการเจริญเติบโตคือมันคือเขาเก็บรวบรวมมาจากหลายสายพันธุ์ แต่ว่าหลายสายต้น ซึ่งมันมีลักษณะที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นความแตกต่างบางสายต้นเนี่ยค่ะเจริญเติบโตดีมากเลย บางสายต้นก็ไม่เจริญเติบโตค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ศึกษาว่าสายพันธุ์ไหนที่มันเจริญเติบโตดีในสภาพแวดล้อมของจังหวัดลำปางด้วยค่ะ
จากการที่ได้พูดคุยกับทางสำนักงานวิจัยเกษตรลำปางเนี่ยนะครับเราพบว่าน้อยหน่าเครือเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์ในการที่นำไปใช้ทำสกัดเป็นสารทำเครื่องสำอางหรือว่าทำยาเนี่ยพอสมควรแต่ว่าปริมาณของตัวน้อยหน่าเครือเนี่ยมีมีน้อยนะครับเนื่องจากว่าขึ้นเองโดยธรรมชาติสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการที่จะทำการขยายพันธุ์โดยการที่เรานำมาเพาะปลูกให้มันเนี่ยมีปริมาณเพียงพอกับการที่เราจะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับก็ในโครงการนี้ผมก็เลยได้พยายามที่จะทำการจำลองสภาพแวดล้อมเลียนแบบตามธรรมชาตินะครับเพื่อที่จะจำลองดูว่าต้นน้อยหนาเครือเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาเพาะปลูกหรือขยายพันธุ์มันได้ไหมนะครับถ้าโครงการนี้มันสำเร็จคิดว่าเราจะสามารถที่จะมีปริมาณของตัว ต้นน้อยหนาเครือเนี่ยที่จะเพียงพอต่อการที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นครับ